สวัสดีครับ คุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการใช้ line Application ทั้งในโทรศัพท์มือถือระบบ iPhone และ Android ครับ นั่นก็คือวิธีการเข้าไปทำการตั้งค่าการปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้ง Android และ iPhone แต่มีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยครับ โดยปกติครับเมื่อเวลาที่เราต้องการจะปิดการแจ้งเตือนแบบชั่วคราว เราจะต้องเปิดไปที่ line Application ก่อนใช่ไหมครับ นี่คือจึ๊กที่ 1 ครับนั่นก็คือการแตะไปที่ line application ครับจากนั้นจึ๊กที่ 2 ก็คือการแตะเข้าไปที่การตั้งค่าครับ จึ๊กที่ 3 นะครับผมเราจะต้องเลื่อนขึ้นมาและแตะที่คำว่าการแจ้งเตือนครับ จากนั้นเราจะต้องไปแตะจึ๊กที่ 4 ในการปิดการแจ้งเตือนชั่วคราวครับ และก็เลือกเอาสิ่งนี้ขึ้นมาครับว่าจะปิดหรือว่าจะเปิดอะไรยังไงครับผมหากเราเลือกปิดการแจ้งเตือน 1 ชั่วโมงก็เป็นจึ๊กที่ 5 ครับ ในขณะที่หากเราทำแบบนี้ฮะเราจะใช้เพียงแค่ 3 จึ๊กเท่านั้นครับ ก็คือการแตะค้างไปที่ไอคอนของ line application ครับ จากนั้นเลือกคำว่าแตะการแจ้งเตือนเป็นจึ๊กที่ 2 ครับ และเลือกวิธีการปิดการแจ้งเตือนเป็นจึ๊กที่ 3 เพียงแค่นั้นครับ และทีนี้ฮะการแจ้งเตือนนี้มันมีประโยชน์อะไรยังไงครับ การปิดการแจ้งเตือนนี้เป็นแบบชั่วคราวครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเขาจะทำการเปิดโดยอัตโนมัติของเขาเอง ซึ่งทางเลือกนั้นมีอยู่ 2 ทางครับ ก็คือปิดการแจ้งเตือน 1 ชั่วโมง และปิดการแจ้งเตือนถึง 8 โมงครับ นี่เป็นหน้าตาของในส่วนของ iPhone หากเป็น Android จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งจะมีตัวเลือกน้อยกว่าเล็กน้อยครับ แต่ตั้งค่าได้เหมือนกันครับ และวิธีการกลับเข้ามาในการปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ก็แค่แตะเข้ามาวิธีเดิมและเลือกที่ปิดครับ ถามว่ามันปิดการแจ้งเตือนอะไรบ้างครับ มันปิดการแจ้งเตือนในส่วนของข้อความต่างๆครับ รูปภาพข้อความวิดีโอต่างๆ แต่ในขณะที่การโทรเข้ามายังสามารถทำได้ปกติครับ ผมมีเสียงการแจ้งเตือนในส่วนของการโทรครับผมหากคุณผู้ชมต้องการปิดเสียงการแจ้งเตือนในการโทรก็ไปปิดสวิตช์ด้านข้างไปได้เลยครับ หรือว่าปิดเสียงครับในขณะที่เสียงข้อความต่างๆ เข้ามายังจะไม่มีเสียงจนกระทั่งถึงเวลาที่เรากำหนด และเราจะไม่มีปัญหากับการลืมเปิดการแจ้งเตือนในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น หรือหมดเวลาที่กำหนดไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆครับเคล็ดลับง่ายๆจากการใช้โทรศัพท์มือถือครับกับ Zad Channel และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ